ในสถานการณ์โรคโควิดระบาดรุนแรงเช่นนี้ กระผมนายมารวย สุวานิช ขอเสนอให้สร้างศูนย์ภัยพิบัติแห่งชาติบนอาคารสูง 50 แห่งทั่วประเทศ ซึ่งขณะนี้ราคาซื้อขายไม่เกิน 50% เพราะหากวัคซีนทุกชนิดที่ใช้ไม่ได้ผล หากเกิดขึ้นจริงจะทำอย่างไร ถ้าโควิดกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆเราจะทำอย่างไร วัคซีนทุกชนิดแค่ป้องกันถ้าติดเชื้อเราจะทำอย่างไร ถ้าเชื้อไวรัสกลายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆเราจะรับมืออย่างไร ถ้ามีอุบัติภัย น้ำท่วมใหญ่ ภัยพิบัติ แผ่นดินไหว และอื่นๆอีกมากมายเกิดขึ้น เรามีอะไรรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นนี้ ผมขอเสนอให้เร่งจัดหาอาคารสูงจำนวน 50 แห่งเพื่อเปิดเป็นศูนย์ภัยพิบัติแห่งชาติ เพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและในอนาคต จะเตรียมบุคลากรไว้ให้พร้อม จัดหาเครื่องมืออุปกรณ์ที่ล้ำสมัย พร้อมที่จะรักษาประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ฟรีทุกอย่าง เมื่อทุกอย่างพร้อม กำหนดเปิดศูนย์ภัยพิบัติไม่เกิน 90 วัน สามารถดูแลรักษาประชาชนได้ทั้งประเทศ ประเทศไทยเดินหน้าประกาศเปิดประเทศภายใน 90 วัน ทุกธุรกิจทุกกิจการ เปิดทำการได้พร้อมๆกัน ธุรกิจร้านค้าจะกลับเข้าสู่ระบบเหมือนเดิม ประชาชนคนไทยมีความสุขกันทั่วหน้า หากขาดงบประมาณ จะตั้งกองทุนเพื่อรับบริจาคจากทุกภาคส่วน ศูนย์ภัยพิบัติแห่งชาติสร้างครั้งเดียวเกิดประโยชน์ยาวนานชั่วลูกชั่วหลาน ผลงานระดับชาตินี้มีคุณค่ามหาศาลสำหรับประชาชนทั้งประเทศ เราขอเรียกร้องในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งด้วยความเคารพกระผมนายมารวย สุวานิช